สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel กับทีมงาน104
สวัสดีครับผมบุญเติมหลอยซี่ครับ
โอ้
ขอโทษครับ
ลืมดัก
ไอ้กิด ไอ้กิดมึงตดเหรอ
โอ้ ตดอีกเปิดกล้องมาก็ตดเลย
สวัสดีครับกฤษณะบึงเสือครับ
มื้อนี้เฮาได้แกงหน่อไม้ สุดยอดเลยแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งพี่น้องผักแก้มแบบนี้แล้วโอ้
อ๋อ
ฝนก็สิตกค่ำหัว
เอาละ
นี่เด้อผู้ใดมักลูกโดดนี่ นี่
ต้องชิมละ
เอานี่ ผักสดๆข้าวเหนียวฮ้อนๆใช่ล่ะ
ครับ เขาติดยังไงเลย เขาเหมือนกันครับ
ก่อน เอา มาพี่น้อง
เอาชน
ชน
อืม
เขาห่อนๆนะ
เหงื่อเข้าตา
สุดยอดพี่น้อง ต้มไก่มาแรงคันดีบ่
คำยังไง
ผักกันจอง
นี่
จำแมงวัน อ่ะ หน่อไม้พี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาบ่ได้กินโดนเนาะ
ตักข้างซ้าย
ไม่ มันคือตรงแดงตรงแดงเลย เนี่ย ลูกโดด ออกจากต้นมั้งหัน
เกียรถนัดไหม
ตำหู ได้ครับ ทำไง
ฮะ ลูกโดดพี่น้อง เนี่ย
โอ้ยแซ่บ
สดกว่านี้บ่มีอีกแล้วพริก
สดๆจากต้น ปลอดสารพิษครับ
สดๆเลย ปัด ห่อนพี่น้อง ฝนก็สิตกฟ้าบึมบัมบึมบัมอยู่
นี่มือนะครับ ใช่ไหม
อืม
กลมกล่อม
โอ้ เผ็ดเด้อ
เหงื่อแตกแล้ว
อันหน่อไม้กับบักพริกอ่ะ มันบ่ถือกันอยู่แล้ว หน่อไม้กับมันฮ้อนมันบ่ถือกัน แห้งเผ็ดเติม อือหือ โอ้ย
อร่อยแซ่บ ผ่านไม่กิน
แซ่บครับแซ่บ หรือคำยังไง
ซี่แซ่บนะ
สีแซ่บ จวดจัดชกส
ขออนุญาตฟังนะ
บ่ไหว เผ็ดแต่แซ่บ จับสีแมงวันคือพวกนี้อ่อนเด้อ
นะครับ
มา ติดของก็น้อยเถอะ
ธรรมดากินน้อย ไงนี่ใหญ่จัง
ท้องเขาหน่อยขาแมว
เอากิดเผ็ดเหรอ
เริ่มอาการออกแล้วครับ แล้วเราก็แซ่บ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
โอ้ย มันคือบินครับแท้ โอ้ย ฮ้อน
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
ไม่เห็นร้อนเลย
นี่ลองเบิ่ง น่ะ
เออ อุ้ยตายแล้ว
สวัสดีพี่น้อง สดร้อนๆจังหน่อย โอ้ยสวบเด้แมงวันมา
เดี๋ยวก็จับซี่ให้เนี่ยช่วงนี้ของขาดอยู่ แมงวันก็อย่านะ
ตัวเดียวเอง เขายังไงสิจำได้วะ เอาไปหมกไหม
โอ้ยขอโทษครับ
กดชักโครกเว้ย
โอ้
สักครู่
เนี่ย
ขอโทษครับ
ชักโครกตันอีกแล้ว
เบื่อ เบื่อเบื่อ
เบิ้ล
ชักโครกตันเนาะ
ต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล
กดบ่ลง
คิด ตำโจโจจริงๆ
โอ้ สุดยอดพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หน่อไม้อันบ่ถือกันกับเผ็ด กับฮ้อนเอ้ย นี่ ชะอม ผักขา โทษเด้อ
ออกให้หมด
มาพี่น้องกินกันเด้อครับ อิ่มแล้ว
เหม็นเผ็ดเลย
เห็น
บ่เผ็ดดอกมันเหงื่อ
เหงื่อแตก
เหม็นเผ็ดเลยใส่เหงื่อได้เต็มเลย
อ่ะพี่น้อง อิ่มเหรอ บ่อิ่มก็กินต่อกัน แต่ว่าบ่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเหมือนกัน
ทั้งเผ็ดทั้งแบบฮ้อนหน่อไม้ก็แซ่บโอ้ยสวัสดีก่อน
ฟินฝุดๆเลยนะ
ว่าสิอิ่มก็ได้
ติดเขาครับ
บ่เบิดดอก สำหรับคนที่ถามข่าวอาจารย์อ๊อดเนาะครับพี่น้องตอนนี้อาจารย์อ๊อดอาการดีขึ้นแล้วถอดสายยางแล้ว กินข้าวทั้งสายยางเลยถอดออกแล้วกินข้าวเองแล้ว แต่ว่าอาการเว้ายังมีการเพ้อๆอีกอยู่ เพราะพิษสุราเรื้อรัง อ่ะพี่น้อง อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
โอ้โห กินข้าวไม่เตะบอล
ว่าอยู่ ว่าอยู่เหมือนกันอะ
เหงื่อมันเป็นนักกีฬา
เต็มเลย
อ่ะโอเคครับการกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพบ่เทีมงาน104ก็ขอโทษขออภัยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงหรือสันดาน
อ่าฮะ ให้ยอมรับฮะ
<laughs> ขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามครับสำหรับคนที่ชอบก็ขอบคุณสำหรับคนที่บ่มักกะขอโทษขออภัยหลายๆนะครับอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนลำๆรวยๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ